พรยามเช้า
พรยามเช้า
เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะเช้าที่สี่แล้วนะคะ อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะ ในเช้านี้ในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนะคะ ในเรื่องของการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน การเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะคะ ในในพระคัมภีร์ในพระหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ได้กล่าวอย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้นนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องเสริมสร้างกันและกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะ เป็นพี่น้องกันโดยความเชื่อนะคะ เพราะว่าความเชื่อนี้เองนะคะ ที่ทำให้เราอยู่ในพระคริสต์และก็เป็นลูกของพระเจ้านะคะ เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ทำไมเราจะต้องเสริมสร้างกันและกันนะคะ เมื่อเราเป็นพระกาย เราเป็นหนึ่งอันเดียวกัน เราต้องเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถที่ไม่เท่าเทียมกัน ไม่เหมือนกัน บางคนมีตะลันมาก บางคนมีปานกลาง บางคนมีน้อยนะคะ มีของประทานที่แตกต่างกันไป เราเองจะต้องจำเป็นจะต้องแนะนำเตือนสติแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นในบริบทนี้อาจารย์เปาโลใช้กับการสร้างบ้านนะคะ ในเรื่องของการที่จะต้อง เสริมสร้างกันและกันตามลำดับให้ความสำคัญลงลึกที่รากฐานที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประทานหรือว่าเรื่องการเสริมสร้างกันและกัน การอยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะ ในพระคัมภีร์บอกว่าให้ตักเตือนคนที่เกียจค้าน หนุนใจคนที่ขาดความกล้าหาญให้มีความฮึกเหิมนะคะ พี่น้องช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลัง และก็มีความอดทนต่อทุกคนนะคะ อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนชั่วนะคะ แต่จงหาทางทำดีเสมอ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะ ดังนั้นพี่น้องคะ พระเจ้านะคะปรารถนาเช่นกันนะคะ ที่จะให้เราเนี่ยรวมกันเป็นทีมเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เสริมสร้างซึ่งกันและกัน อัครทูตเปาโลนะคะ หนุนใจชาวเทสะโลนิกานะคะ ให้หนุนใจและก็ต่างต่างคนต่างก่อกันขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ พระเจ้านะคะจะทรงนำนำเขาเนี่ยเข้ามาสู่ครอบครัวแห่งประชากรของพระองค์นะคะ เพราะเมื่อพวกเขาช่วยเหลือกันและกันนะคะ เดินไปด้วยกันบนเส้นทางของพระเจ้า นั่นหมายความว่าเขากำลังที่จะประกาศด้วยนะคะ ประกาศความรักของพระเจ้าต่อผู้คนที่อยู่รอบข้างนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะ ในเรื่องเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องฟังคนอื่นที่กำลังทุกข์ทุกข์ใจนะคะ การที่เราจะต้องเสริมสร้างเขาหนุนใจเขา หรือว่าแม้ทั้งการหยิบยื่นที่จะช่วยเหลือในยามที่จำเป็นนะคะ หรือว่าในเรื่องของการพูดหนุนใจสั้นๆนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังที่เราจะผ่านความทุกข์ยากลำบากนี้ไปได้นะคะ เราอยู่เคียงข้างหนุนใจเสริมสร้างพี่น้องของเรานะคะ ให้เติบโตขึ้นนะคะ ในความเชื่อที่มาจากพระเจ้านะคะ และที่สำคัญนะคะหากเราจะต้องเสริมสร้างซึ่งกันและกันที่สำคัญขอให้พระเจ้าเติมเต็มความรักของพระองค์ในหัวใจของเราจะมีความอดทนอดกลั้นนะคะ และก็ที่จะสามารถมองเห็นสายตาที่พระองค์มองในทุกเหตุการณ์ได้นะคะ พี่น้องคะให้เรามาเสริมสร้างซึ่งกันและกันเนาะเพราะเราเป็นพระกายเดียวกันในพระคริสต์นะคะขอพระเจ้าเป็นกำลังและอวยพรพี่น้องในเช้าวันใหม่ค่ะ